แม่นะคะขอบคุณมากค่ะ พ่อกับแม่ทานข้าวอิ่มแล้ว ทานวันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ของพ่อเส้นใหญ่ไม่ใส่ผัก แล้วก็ของแม่ เป็นบะหมี่นะคะ ทานกันอิ่มแล้ว ทานอิ่มแล้วแล้วก็ พ่อก็ทานชามะนาวแล้ว ทานชามะนาวแล้วก็น้ำเต้าหู้ ก็เข้ามาพักผ่อนในห้อง สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ มีหมาน้อยมานอนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย หมาน้อยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง หมาน้อยไม่ใช่หมูน้อย ไม่ใช่หมูน้อยแต่เป็นหมาน้อย คุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลน์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสองร้อยสิบท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อแม่นอนหลับแล้ว